สวัสดีครับ ท่านประชาชนผู้มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะชัยชนะเมื่อ2 วันก่อนใช่ไหมครับท่านล้มกฎหมาย2 ล้านล้านกฎหมายเงินกู้ที่เป็นหนี้ชั่วลูกชั่วหลานท่านเอาชนะได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ท่านประชาชนครับ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ มาเป็นลำดับลำดับ แล้วก็เป็นชัยชนะอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าก็จะตามมาจนกระทั่งเราก็ไปสู่เป้าหมายของเราจนสำเร็จได้ในเวลาอีกไม่นานนี้ ผมขอเรียนให้ท่าน ทราบว่า ก็เป็นการรายงานนะฮะ ว่าผมได้ เมื่อวานนี้ได้มีการได้เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อที่จะไปบรรยายให้กับทางกปปส.ที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นชาวโคราชทั้งนั้น โดยที่ผมก็เป็นคนที่เกิดที่โคราชด้วยเช่นเดียวกันผมขอเรียนครับ ว่า ชาวโคราชมวลมหาประชาชนนั้นมาประชุมอย่างคับคั่งครับแล้วก็ทุกคนฝากมาให้เรียนต่อเวทีที่นี่ว่าเขาจะต่อสู้ไปกับพวกท่านไปจนกว่าจะล้มระบอบทักษิณให้สิ้นหายจากแผ่นดินไทยครับ ผมขอเรียนว่าชาวโคราชฝากบอกมาว่า ไอ้ที่พวกแกนนำนปช.มันไปลั่นกองรบบอกว่าจะแบ่งแยกประเทศนั้นเขาจะจัดการกับแกนนำนปช.เองไม่ให้มันแบ่งแยกประเทศ ก็เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ของมวลมหาประชาชนที่โคราชลูกหลานย่าโม ภารกิจศักดิ์สิทธิ์ก็คือต่อต้านเป็นด่านหน้าในพวกนักแผ่นดินนปช.ที่จะแบ่งแยกดินแดนขอเสียงท่านประชาชนที่นี่ส่งให้กำลังใจกับคนโคราชด้วยครับ ครับก็ขอบคุณแทน คนโคราชลูกหลานย่าโมทุกท่านนะครับผมก็มีเรื่องที่จะเรียนให้ท่านประชาชนทราบต่อไปอีกว่าตามที่เมื่อ วันศุกร์ที่แล้วที่ผมได้มาพูดคุยกับท่านประชาชนแล้วได้เล่าให้ฟังถึงว่าจะดำเนินการฟ้องยิ่งลักษณ์ไปอีกคดีหนึ่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะต้องการ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อให้ยิ่งลักษณ์ได้หลุดพ้นไปจากการเป็นนายกรักษาการนั้นผมไปยื่นฟ้องเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันจันทร์นี้ครับ โดยการฟ้องครั้งนี้ในวันจันทร์ ผมได้เชิญเพื่อนสมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 40 สว มาหารือกัน เวลาเราใช้สวเข้าชื่อนั้นเขาบอกว่าให้ใช้แค่ 15 คน แต่เพื่อนๆบอกว่าไม่พอก็เลยมา 27 คนครับเซ็นชื่อเรียบร้อยส่งไปแล้วครับจะไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยต่อไปครับ ผมขอเรียนว่าคดีที่ยื่นไปนั้นเป็นการยื่นตามรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจสวไว้ในการยื่นเพื่อที่จะตรวจสอบ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีนั้นได้สิ้นสุดลง โดยเมื่อมีการกระทำการอันต้องห้าม ก็คือไปย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี โดยที่ เราทำคำร้องไปก็ระบุชัดเจนครับ ว่าเจตนาถ้าไม่ใช่เพื่อให้พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ซึ่งเป็นญาติของยิ่งลักษณ์ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาไม่ทำหรอกครับเขาทำเพื่อประโยชน์ของเขาให้เครือญาติเป็นผบ.ตร.ครับ ศาลปกครองสูงสุดก็วินิจฉัยชัดแจ้งแล้วว่าการกระทำของยิ่งลักษณ์ในการย้าย คุณถวิลเปลี่ยนสีเพื่อให้พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีเข้ามาแทนที่และเพื่อให้พลตำรวจเอก เพียวพันธ์ดามาพงศ์มาเป็นผบ.ตร.แทนพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีนั้น เป็นการกระทำที่ไม่ได้รับข้อยกเว้นในรัฐธรรมนูญมาตรา 68 เพราะว่าไม่ใช่เป็นการกระทำตามที่แถลงนโยบายไว้กับรัฐสภาแล้วที่สำคัญครับไม่ได้เป็นการกระทำตามที่กฎหมายบัญญัติเพราะเป็นการกระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมายครับส่งเสียงโห่ไว้ล่วงหน้าก็ได้ยิ่งลักษณ์ ซึ่งคดีนี้เป็นคดีอีกคดีหนึ่ง ที่จะทำให้สถานะของยิ่งลักษณ์นั้น สั่นคลอนอย่างยิ่ง นอกเหนือจากนั้นยังมีอีกหลายคดีแต่คดีนี้ก็เป็นคดีที่มุ่งไปที่ตัวยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะ เพราะว่าแม้ยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยการที่ ยุบสภาไปแล้วก็ตามแต่ยังต้องทำหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ดังนั้นจะต้องมีคงคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีไว้แต่คดีนี้ฟ้องให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงครับเมื่อสิ้นสุดลงยิ่งลักษณ์ต้องเก็บกระเป๋าออกจากที่ไหนก็ไม่รู้แต่พ้นจากการเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีทันทีที่ศาลสั่งครับ แล้ว ยังเป็นข้อดีอีกครับเพราะว่าถ้าพ้นจากตำแหน่งด้วยการกระทำต้องห้ามนี้เป็นการพ้นจากตำแหน่งของนายกยิ่งลักษณ์นั้น จะต้องรัฐธรรมนูญเขียนไว้ คือจะต้องมีกระบวนการแต่งตั้งนายกคนใหม่โดยเร็ว โดยใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 172 มาตรา 173 มาโดยอนุโลมครับมาบังคับใช้โดยอนุโลมนั่นก็คือเมื่อไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ก็ช่องใช้วุฒิสภามาดำเนินการเราจะได้นายกรัฐมนตรีของประชาชนก็เที่ยวนี้แหละครับ แล้วผมขอเรียนนะครับว่า แม้รัฐธรรมนูญจะเขียนไว้ว่า จะต้องนายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากสส ที่เขียนไว้นั้นไม่ใช่เป็นคุณสมบัตินะฮะไม่ใช่เป็นลักษณะต้องห้าม แต่เป็นเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 171 ซึ่งจะต้องเป็นไปตามมาตรา 72 ที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือจะต้องดำเนินการโดยอนุโลมครับเมื่อไม่มีสส ก็ต้องเอาคนที่ไม่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่ประชาชนเสนอชื่อใช่ไหมครับเข้าไปสู่ที่ประชุมวุฒิสภาได้ขอเสียงชัยโยของท่านก่อนล่วงหน้าครับ แล้วยังประกอบด้วยมาตรา 7 อีกมาตราหนึ่งว่า ในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติใดให้ใช้เป็นไปตามประเพณี ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น ในประเพณีแล้วตั้งแต่ปี 2475 มาเป็นต้นไป มีแต่นายกรัฐมนตรีที่ไม่มาจากสสครับไม่ต้องเป็นสสประเพณีปฏิบัติเป็นอย่างนั้นครับดังนั้นเราก็เข้าช่องเราเลยใช่ไหมครับ ผมขอเรียนว่า นายกรัฐมนตรีที่เราจะได้นั้นเป็นนายกเฉพาะการ ในประเทศต่างๆทั้งโลกเมื่อประชาชนออกมาต่อสู้ แล้วประสบชัยชนะเป็นมวลมหาประชาชนจนกระทั่งผู้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีต้องพ้นไปนั้นเขาก็ตั้งนายกรัฐมนตรีเพื่อตั้งรัฐบาลเฉพาะการอย่างนี้แหละครับ ยกตัวอย่างล่าสุดก็คือรัฐบาลยูเครนครับเมื่อประชาชนชนะก็ตั้งรัฐบาลเฉพาะการขึ้นคือรัฐบาลยูเครนปัจจุบันใช่ไหมครับซึ่งสหรัฐ EU รับรองแล้วครับว่าถูกต้องตามสากลโลกหมดดังนั้นถ้าเรามีรัฐบาลเฉพาะการ สหรัฐ EU ก็รับรองเช่นเดียวกันครับส่งเสียงดีใจไว้ก่อนก็ได้ครับ พอมีนายกรัฐมนตรี ที่เรา โดยมวลมหาประชาชนเสนอชื่อแล้วได้รับ โปรดเกล้าแต่งตั้งมาแล้ว นายกรัฐมนตรีท่านนี้ก็จัดการให้พวกปึ้งสุรพงษ์เฉลิมอยู่บำรุงกับพลพรรคขี้ข้าแมวทั้งหลายพ้นจากความเป็นคณะรัฐมนตรีเลยใช่ไหมครับขอเสียงโห่ไล่ล่วงหน้าเลยก็ได้ แล้วจากนั้น ก็ตั้งรัฐบาลคณะรัฐมนตรีที่เป็นคณะรัฐมนตรีรัฐบาลของประชาชนเป็นรัฐบาลเฉพาะการเพื่อปฏิรูปประเทศไทยตามแนวทางที่เราวางไว้ใช่ไหมครับใช่หรือเปล่า ผมขอเรียนว่าที่ผมเรียนไปนั้นเป็นแนวทางที่เรายึดมั่นกันตั้งแต่เริ่มต่อสู้แล้ว แต่ตอนนี้ใกล้มาถึงเวลานั้นเต็มทน ที่ผมไปฟ้องนั้นเป็นหนึ่งคดี แต่ยังมีคดีอื่นอีกที่จะทำให้ยิ่งลักษณ์ต้องหลุดออกไปทำให้เราตั้งนายก ของเราได้ ไม่ว่าจะมีคดีทุจริตจำนำข้าวครับ ท่านประชาชนอีกไม่นานยิ่งลักษณ์ก็จะถูกต่างประเทศรู้กันไปทั้งโลกแล้วว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลที่ขี้โกงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยโกงชาวนาครับปปช.ชี้มูลมาเมื่อไหร่ ไม่มีที่จะไปอ้างรัฐบาลพลัดถิ่นบ้าๆบอๆอีกแล้ว ไม่มีชาวโลกที่ไหนเขาเอาแล้ว ดังนั้นปปช.ก็จะชี้มูลอีกไม่นานเมื่อชี้มูลเขาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ส่งไปให้วุฒิสภาถอดถอนส่งไปให้ศาลคดีอาญานักการเมืองจัดการผมคิดว่าปลายเดือนนี้ต้นเดือนเมษาได้เห็นยิ่งลักษณ์โดนจัดการเรียบร้อยโดยปปช.อย่างแน่นอนครับขอเสียงอีกครั้งไว้ก่อน คดีที่สอง ซึ่ง อยากจะให้ท่านประชาชนติดตามด้วย ก็คือกกต.กำลังเอาเรื่องของยิ่งลักษณ์ ไปใช้ทรัพยากรของรัฐ ในการเดินทางไปภาคอีสานไปหาเสียงครับซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 181 วงเล็บ 4 เป็นการกระทำที่จะถ้าตัดสินปปช.ลงมติจะต้องได้ใบแดงครับใบแดงก็หมายถึงว่าหมดสภาพรักษาการนายกรัฐมนตรีไปด้วยอีกหนึ่งอัน ในประการที่สาม หลายท่านอาจไม่ทราบลืมไปแล้วครับว่า ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ที่ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้วเป็นการวินิจฉัยตามคำร้องของท่านวิรัต กัลยาสิริ อดีตสส จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นผู้เก่งกาจที่ไปฟ้องไว้ ศาลก็ตัดสินไปแล้วว่า ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้น เป็นการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ การปกครองโดยไม่เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ ในคำพิพากษานั้นศาลชี้ให้เห็นครับเป็นการกระทำเพื่อให้คณะรัฐมนตรี ได้อำนาจมา เป็นการกระทำเพื่อให้เป็นประโยชน์กับพรรคการเมือง แต่ท่านวิรัชไม่ได้ฟ้องคณะรัฐมนตรีไม่ได้ฟ้อง พรรคเพื่อไทยครับศาลก็เลยตัดสินแค่นั้นแต่ผมเรียนให้ทราบว่าคดีนี้ยังไม่จบครับเพราะยังเหลืออีกสองคำร้อง สองคำร้องนั้นยังอยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้ให้ผู้ถูกกล่าวหาแก้ตัวมาหมดแล้วแล้วศาลจะตัดสินต่อมาอีกครั้งหนึ่ง ผู้ร้องสองคดีนั้นเขาฟ้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยด้วยครับขอเสียงเลยครับมีโอกาส แล้วก็มีโอกาสครับ อาจจะไปเชื่อมโยงกับคณะรัฐมนตรีด้วย เพราะการมีส่วนร่วมของผลประโยชน์ ที่จะได้รับจากการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้นั้นศาลได้วินิจฉัยตอนแรกไว้แล้วครับว่าคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ได้ประโยชน์ครับอาจจะเป็นผู้ร่วมกระทำผิดก็ได้ครับ ดังนั้นครม.อาจจะโดนต่อก็ได้ฮะ สุดท้ายก็คือคดีที่ผมเรียนให้ท่านประชาชนทราบไปเมื่อตะกี้ก็เป็นคดีที่ผมเพิ่งไปยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญร่วมกับเพื่อนสว27 คนคดีนี้ขอเรียนเลยครับว่าเรายื่นตามช่องทางรัฐธรรมนูญทุกประการศาลท่านรับไว้พิจารณาแน่นอนแต่ท่านจะพิจารณาให้ยิ่งลักษณ์สิ้นสุดหรือไม่นั้นเป็นดุลพินิจของท่านผมไม่อาจก้าวล่วงแต่หลักฐานที่เรายกไปนั้น เป็นการยกจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดซึ่งได้ข้อเท็จจริงเป็นที่ชัดแจ้งแล้วได้ข้อยุติแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งคดีครับที่จะเห็นยิ่งลักษณ์เก็บกระเป๋าไปดูไบครับ ท่านประชาชนครับ ถ้าเขาถูกพ้นไปโดยเหตุแห่งกฎหมาย มันเป็นสิ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้จะมาเถียงอะไรก็สุดแล้วแต่ความชอบธรรมของ เราในฐานะเป็นมวลมหาประชาชนก็จะเกิดขึ้นอย่างสูงสุด ทั้งที่ก่อนหน้านั้น รัฐบาลนี้ก็เป็นรัฐบาลที่เลวร้ายมาตั้งแต่ต้น เราไม่สามารถไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินได้ไม่สามารถไว้วางใจให้เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเพื่อกลับมาเป็นรัฐบาลใหม่อีกได้ ท่านประชาชนขอทวนอีกครั้ง เพราะรัฐบาลเลวสุดๆนี่อันดับที่หนึ่งไปออกกฎหมายล้างผิดให้ทักษิณพี่ชายตัวเองใช่ไหมครับในคดีทุจริตคอร์รัปชันล้มไปแล้วเอาโหอีกทีก่อนนะ อันดับที่สองรัฐบาลชุดนี้ มีส่วนร่วมโดยตรงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ2ฉบับศาลก็ตัดสินไปแล้วใช่ไหมครับผิดกฎหมายสสสวมีคดีอาญาอีลุงตุงนางไปเลยนั่นก็เป็นความเลวร้ายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกหนึ่งประการครับโหไว้เลยครับ อันที่สาม ท่านประชาชนก็ทราบอยู่แล้วว่า วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ใครเป็นคนสั่งให้ทำร้ายประชาชนฆ่าประชาชนถ้าไม่ใช่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ถ้าไม่ใช่ยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ใช่ไหมครับโหให้รัฐบาลเลวร้ายอย่างนี้อีกครั้ง แล้ว สุดยังมี เมื่อ2 วันก่อนที่ผมเรียนไปแล้วว่า มีรัฐบาลที่ไหน หาเรื่องเอาเงินกู้มาโปะให้ประชาชน50 ปีเพื่อที่จะไปคอร์รัปชันมโหฬารหลายแสนล้านกู้ยังไงให้เราไปแบกภาระหนี้ตั้ง2 ล้านล้านตอนหลังศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วว่าขัดรัฐธรรมนูญพังไปอีกหนึ่งอันครับรัฐบาลชั่วร้ายอย่างนี้โหให้ครั้งครับ แล้ว ที่ผมเรียนไป ตลอดเวลาความเลวร้ายที่ติดอันดับที่สำคัญที่สุดต่อมาก็คือการไปทุจริตคอร์รัปชันจำนำข้าวตั้งหลายแสนล้านทำให้ชาวนาเดือดร้อนตั้งหลายล้านครอบครัวเป็นความบัดซบอย่างสุดๆของรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมครับ สุดท้าย รัฐบาลนี้ ยิ่งกว่าไม่สมควรจะอยู่คือจะต้องพ้นไปอย่างสิ้นเชิงจากแผ่นดินไทยเพราะดันมีรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ ดันพาไปสนับสนุนแบ่งแยกดินแดนพ้นจากราชอาณาจักรไทยตั้งสปป.ลานนาโหให้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกครั้งหนึ่งเลวสุดๆ ความเลวทั้งหมด ไม่มีทางอยู่ได้แล้ว เมื่อกฎหมายให้พ้น ไปทันทีแน่นอนไม่เหลือซากอีกต่อไป อวสานของระบอบทักษิณจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ สุดท้าย ผมขอ ชื่นชม ท่านประชาชน มวลมหาประชาชนที่ยิ่งใหญ่และเสียสละทุกท่าน ที่ท่านมีหัวใจ ที่สุดยอดที่สุดของความ รักชาติ ท่านมีหัวใจที่ สุดยอดของความรักและหวงแหนแผ่นดิน ท่านมีหัวใจที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดท่านจงรักภักดีต่อในหลวงใช่ไหม ขอทุกท่าน ซึ่งมีหัวใจดวงเดียวกัน รวมหนึ่งจิตใจเดียวกัน เป็นคำถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกันครับขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญครับขอบคุณครับ